สวัสดีครับบริษัท A.S.P.CONTROLLER SYSTEM ครับผมวันนี้เราพามารีวิว แนะนำนะผมเป็นตู้ control นะครับควบคุมระบบปั๊มน้ำขนาด 3 แรงม้านะครับ 2 ตัวสลับการทำงานนะผมสั่งการทำงานด้วยระบบลูกลอยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เนี่ย แนะนำนะครับเอาไปใช้กับงานที่ต้องการนะครับผมใช้ปั๊มเนี่ยดูดน้ำนะครับจากถังพักด้านล่างนะครับผมขึ้นไปเก็บ ยังถังพักด้านบน เช่นพวกอพาร์ตเมนต์คอนโดนะครับตึกต่างๆโรงแรมต่างๆนะครับที่มีถังพักอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ใต้ดินหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะผมแล้วก็ต้องการเนี่ยดูดน้ำนะครับขึ้นไปเก็บ ในถังพักด้านบนดาดฟ้าแล้วก็ปล่อยลงมาใช้นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตู้ที่ลูกค้าสั่งประกอบเอาไว้นะผมเป็น ตึกคอนโดอพาร์ตเมนต์นะผมที่สั่งเอาไว้ ให้ประกอบตู้นี้ขึ้นมานะครับเอาไปแทนกับตู้เก่านะผมเดี๋ยวเราจะมีการ เอาตู้นี้เนี่ยไปติด ที่หน้างานนะครับ คือไปถอดของเก่าออกนะครับแล้วก็ ถอดตู้เก่าออกแล้วก็ใส่ตู้ใหม่ของเราเนี่ยเข้าไปนะครับผมเพราะว่าตู้เก่าลูกค้าเนี่ย น่าจะมีปัญหานะครับผม ก็เลยมาสั่งตู้ใหม่ของเรา ให้เราประกอบตามฟังก์ชันดีไซน์ของบริษัทเราเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยที่เราออกแบบไปให้ก็จะ การทำงานของมันเนี่ยก็จะเป็นการคุมปั๊มแบบ2ตัวสลับการทำงาน นะครับด้วยลูกลอยฟ้าจะมีลูกลอย ที่เขียนว่าโลนะครับ ก็จะอยู่ถังพักด้านล่างซึ่งจะเป็นการป้องกันในเรื่องของน้ำแห้ง นะครับ น้ำแห้งป้องกันปั๊มไม่ให้ปั๊มรันได้นะผมก็คือ น้ำ ในถังพักด้านล่างเนี่ยส่วนมากก็จะมาจากประปานะผมปล่อยจากประปาเข้ามาแล้วก็ดูดจาก ถังพักด้านล่างขึ้นไปเก็บด้านบนโดย ตัวลูกลอยตัวนี้เนี่ย จะถูกติดตั้งนะครับตัวไฮตัวนี้เนี่ยจะถูกติดตั้งอยู่ที่ ถังพักด้านบน ดาดฟ้า นะครับแล้วก็คอยเติมน้ำขึ้นไปเก็บให้เต็มอยู่ตลอดเวลาถ้ามีการใช้น้ำพร่องไปประมาณ ครึ่งถังหรือ1 ใน 3ก็ให้มีการ สั่งปั๊มนะครับดูดขึ้นมาเก็บ ให้เต็มถังพักด้านบนแล้วก็จะหยุดการทำงาน ซึ่ง ตัวตู้ control เองเนี่ย นะครับตู้นี้เราก็จะเห็นว่ามีปั๊มนะครับผมขนาด3แรงม้าระบบไฟ220โวลต์เนี่ย2ตัวนะครับคูณ2ก็คือ2ตัวเนี่ย ปั๊ม1และปั๊ม2ตัวนี้ นะครับ ก็จะทำงานแบบสลับกัน ตามที่เมื่อสักครู่เรา test ให้ดูนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราย่อลงมานิดหนึ่งนะครับให้เห็นชัดเจนนิดหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เองเนี่ย นะครับ ตู้นะครับเป็นตู้เหล็กกันน้ำ ฝา2ชั้นนะครับด้านหน้าเป็นกระจกอันนี้คือข้อดีของตู้แบบนี้ที่เราสามารถมอง การทำงาน ผ่านกระจกเข้าไปได้นะผมสังเกตได้แต่ว่า ป้องกันนะครับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องมากดเล่นหรือมาทำการ มาบิดมากดหรือฝุ่นต่างๆเข้าไป ก็เลยมีกระจก2ชั้นตรงนี้เข้ามานะเพื่อในการ save การใช้งานนะผมผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่สามารถที่จะ ไปเปิดเล่นหรือไปกดเล่นพวกนี้ได้นะครับไปสร้างความเสียหายได้ แล้วก็ ข้อดีของมันคือเราสามารถติดตั้งได้ทั้งภายนอกและภายใน ภายในเราสามารถกันฝุ่นกันแมลงต่างๆเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ถ้าไปติดตั้งภายนอกก็กันฝุ่นกันน้ำ นะครับ ได้เลยนะผมตัวนี้เป็นกระจก2ชั้นนะครับผมที่เราเห็นเป็นตู้2ชั้น มีกระจกด้านหน้า นะครับผมใช้กับลูกลอยไฟฟ้าที่เราดีไซน์ก็คือจะเป็นลูกลอยที่เราเน้นย้ำนะครับผมเราจะใช้ ของยี่ห้อนี้ซึ่งผลิตจากประเทศอิตาลีนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐาน สากลนะครับผมตัวนี้ เขาจะมีมาตรฐานอยู่นะครับผม มี ISO อยู่นะครับ 9001 นะครับผมตัวนี้ที่เราใช้นิยมใช้เพราะว่าเกรดของพวกสายไฟต่างๆนะครับวัตถุดิบต่างๆเนี่ย มันดีนะผมก็คือนิ่มนะครับ แล้วก็ใช้งานนานๆไม่ค่อยมีปัญหานะครับ สายไม่กรอบไม่แข็งไม่ตายนะผมตัวนี้แช่อยู่ในน้ำสบายเลย และอีกอย่างหนึ่งตู้เราเนี่ยดีไซน์มา เป็นระบบลูกลอยแบบ 24 โวลต์ซึ่งถ้าเกิดเราเอาไปจุ่มอยู่ในน้ำ ไฟรั่วไฟดูด สายขาด นะครับ มีไฟรั่วไฟดูดอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ต้องกลัว นะครับ ถ้าเกิดเป็นลูกลอยแบบธรรมดาทั่วไปหรือตู้ control ที่ไม่มีระบบความปลอดภัยเนี่ย ลูกลอยเนี่ยอาจจะเป็น 220 โวลต์วิ่งลงไปในน้ำเลย อันนั้นคืออันตราย แต่ของเราเนี่ย ปลอดภัยเพราะว่าเราจะมีระบบแปลงไฟเป็นแรงดันต่ำนะครับผมให้ ปลอดภัยในการใช้งานเมื่อลูกลอยเกิดอยู่ในน้ำและมีการชำรุดของสายไฟ นะครับผมแล้วเราไม่รู้เอามือไปจุ่มเนี่ยก็ไม่เป็นอันตราย นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีและมาตรฐานของ ลูกลอยของบริษัท ASP นะครับผม คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้กัน เดี๋ยวเปิดตู้ไปนะผม เปิดตู้มานะครับ ฝาชั้นที่1เปิดมาเป็นกระจก มาเจอฝาชั้นที่2นะครับผมก็จะเป็นฝา overlay นะครับ ซึ่งด้านในตรงนี้ จะเป็นการแสดงสถานะ ของ ปั๊มน้ำและก็แรงดันไฟที่วิ่งเข้ามาก็คือ โชว์สถานะไฟแต่ละเฟส ของการไฟฟ้านั่นเอง นะครับ ด้านบนสุดนะครับผมด้านบนสุดตัวนี้เป็นหลอดสีขาวนี่ก็คือโชว์ เฟส RST นะครับผมมีลาย1 2 3นั่นเองนะครับไฟถ้าเกิดเป็นไฟ3เฟสเข้ามาเนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นRST เข้ามานะครับ แต่ตู้นี้เนี่ยเราดีไซน์นะครับ คือ main ของลูกค้าของเดิมเนี่ยเป็นไฟ3เฟสเข้ามา แต่ปั๊มของลูกค้าเป็นซิงเกิล นะครับผมไฟ3เฟสคือ main ของลูกค้าเข้ามา แต่ว่าปั๊มของลูกค้าเนี่ย เป็นซิงเกิล ง่ายๆเลยก็คือ ไฟ 380 โวลต์เข้ามาเป็นไฟ 3 เฟส แต่ว่ามอเตอร์ของลูกค้าใช้ไฟ 220 โวลต์หรือ single phase เองนะผมก็คือ เราก็เลยต้องดีไซน์ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน มีทั้งเบรกเกอร์ main เป็น 3 เฟสรองรับ ไฟที่วิ่งเข้ามา 3 เฟสแล้วก็จ่ายออกเป็นซิงเกิลให้กับปั๊ม 2 ตัวนี้ หน้าตู้นะครับผม ปั๊มตัวที่ 1 ก็จะมีหลอด off run overload ตัวที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับผมก็คือหลอดก็จะมีโชว์ off run overload เหมือนกันเลย ตอนนี้เนี่ย ถ้าเรา นะครับ บิดที่ off เนี่ยคำสั่ง off จะเป็นการหยุดคำสั่งการทำงานของระบบตู้ทั้งหมดเลย ปั๊มเราจะไม่ทำงานนะครับ มันจะมีโหมดให้เลือกคือ manual นะครับ มี off มี auto ถ้าเกิดว่าปั๊มเรา 2 ตัวนี้เนี่ย เราต้องการที่จะทำการ manual เบื้องต้นเราต้องการ test ติดตั้งตู้ control ครั้งแรก หรือมีการ run ระบบ test ครั้งแรกเนี่ยอยากจะ manual นะครับ เราก็สามารถ manual ได้ หรือในกรณีฉุกเฉิน auto ไม่ทำงานเราสามารถ manual test หรือสั่ง manual เติมน้ำขึ้นไปเก็บในถังพักก่อนชั่วคราวได้ กรณีลูกลอยไฟฟ้าเกิดขัดข้องนะครับผม auto ไม่ทำงานอะไรพวกนี้นะครับ สมมติว่าเราบิดมาที่ manual นะครับปั๊มตัวที่ 1 เรากดสตาร์ทไป ปั๊มเราทำงาน ปั๊มตัวที่1เนี่ยทำงานเลยจ่ายไฟให้กับมอเตอร์เลย ครับผมตัวที่ 2 ก็เหมือนกันกดสตาร์ทได้ ระบบของมันก็คือปั๊ม 2 ตัวทำงานแบบอิสระต่อกันเลย นะครับ โดยเราจะเลือกยังไงก็ได้ เราไม่จำเป็น ว่าจะต้องทำงานเหมือนกัน เช่น ในกรณีนี้เนี่ย manual เหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีนี้อยากจะเป็น auto ตัวหนึ่งหรือ off เอาไว้ตัวหนึ่ง ก็ได้ เราก็ทำงานอยู่ตัวเดียวแบบนี้นะผมกด start stop แค่ตัวเดียว อีกตัวหนึ่งหยุดพักไปก็ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องทำงานแบบ 2 ตัวสลับ นะครับ นะครับ มันมีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับในตู้นี้ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า เรา off ตัวนี้แล้วเราก็มา manual ตัวนี้เราใช้ตัวนี้อย่างเดียว เราใช้ตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้เราไม่ใช้ นะครับ อันนี้การ manual หรือจะ manual ทั้งคู่เลยได้หมด นะครับ อันนี้คือโหมดของ manual นะครับ ส่วนถ้าเป็น auto เนี่ย เมื่อเราทำการบิด auto ทั้งคู่สมมตินะครับ เรามีการบิด auto ทั้งคู่เนี่ย ลูกลอยไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นตัวสั่งงาน ซึ่งลูกลอยด้านล่างตัวนี้เนี่ยจะเขียนว่า low เนี่ย มันจะต้องอยู่ในถังพักด้านล่าง ซึ่งถังพักด้านล่างจะต้องมีน้ำอยู่ตลอด นั่นหมายถึงว่าลูกลอยจะต้องตั้งแบบนี้ นะครับ อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เป็นการเช็ค นะครับ ว่ามีน้ำตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตั้งลูกลอยตัวนี้ขึ้นนะครับผม แล้วก็มาดูกัน ตัวนี้ก็คือเป็นลูกลอยอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเกิดน้ำในถังพักด้านบนมันเกิดแห้งขึ้นมานะครับ แห้งปุ๊บเป็นไง สั่งให้ปั๊มตัวที่1ทำงานเลย นะครับ สังเกตนะผม พอมันเติมขึ้นไป เต็มปุ๊บสั่งตัด มีการใช้น้ำรอบต่อไป ลูกลอยตกลง โยนไปให้ตัวที่2ทำงาน อันนี้คือการทำงานแบบสลับอย่างที่เราบอกก็คือ มันเป็นการยืดอายุการใช้งานของตัวปั๊มน้ำให้ทำงานแบบ สลับกันแบบทีละตัวทุกๆครั้ง เพราะว่าการทำงานแบบนี้เนี่ยเป็นการยืดอายุการใช้งานของตัวปั๊มไม่ให้ทำซ้ำตัวเดิม นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันเกิดทำงานไปตั้งเป็น2ชั่วโมงแล้ว พอครั้งต่อไปยังทำตัวเดิมอีกแล้วตัวนี้ไม่ทำเลยอย่างนี้ก็คือ มอเตอร์ตัวที่จะเสียก็คือตัวนี้ อนาคตความเสื่อมของมันก็จะเยอะกว่า เพราะนั้นการทำงานแบบสลับกันอย่างนี้เนี่ย ข้อดีของมันคือเป็นการยืดอายุการใช้งานของปั๊ม แล้วก็ ช่วยลด นะครับในเรื่องของความเสี่ยง ความเสียหายต่างๆได้ นะครับ ถ้ามี2ตัวยิ่งดีนะก็คือตามนี้เลย ถ้ามีตัวเดียวก็สมมติมีตัวเดียวเนี่ย ปั๊มเราเสียก็คือจบเลย แต่ถ้าตัวนี้นะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเสียเนี่ยอีกตัวหนึ่งทำงานแทนเลยนะครับ มันจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันเดี๋ยวเราจะ test ให้ดู อันนี้คือการทำงานแบบสลับอย่างที่เราบอก และก็ถ้าสมมติว่ามีคำสั่งที่เราสั่งอยู่แบบนี้ ลูกลอยด้านบนนะครับ สั่งอยู่น้ำถังพักด้านบนมันแห้งเนี่ย ปั๊มเราทำงาน สมมติว่าพอปั๊มทำงานปุ๊บ ถังพักด้านล่างที่น้ำมันยังมีอยู่เนี่ย ลูกลอยก็จะตั้งอยู่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันถูกดูดไป นะครับ ถูกดูดไปเรื่อยๆเนี่ย น้ำในถังพักด้านล่างมันลงไปต่ำพอลงต่ำเกิดอะไรขึ้น ถ้าต่ำปุ๊บ มันจะสั่งตัดปั๊มออกเลยนะครับ ไม่ให้ปั๊มทำงาน เพราะว่าน้ำในถังพักด้านล่างมันมองว่าไม่มี เพราะถ้าเกิดปล่อยให้ปั๊มทำงานต่อก็คือเกิดการ run dry แล้วก็ทำให้ซีลตัวมอเตอร์เนี่ยเกิดความเสียหายได้นะผม เพราะฉะนั้นมันจะต้องรอนะครับ รอให้น้ำประปาเพิ่มขึ้นมาในถังพักด้านล่างก่อน ปุ๊บมันถึงจะสั่งให้ ปั๊มเริ่มทำงานใหม่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำงานจนกว่าจะเต็มเต็มก็จะหยุดแบบนี้ นะครับผม อันนี้คือฟังก์ชันที่เป็น auto แบบ 2 ตัวสลับกันทำงาน และถ้าสมมตินะครับผม สมมติว่าในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น เหตุฉุกเฉินในกรณีนี้ก็คือถ้าตัว สมมติว่าตัวที่มันทำงานอยู่เนี่ยเกิดปัญหาขึ้น overload กระแสมันเกินผิดปกติขึ้นมานะครับ สมมตินะครับผม คราวนี้ เรามาดูกัน สมมติว่าน้ำมันแห้งปุ๊บตัวที่1ทำงาน จังหวะนี้ตัวที่1ทำงานอยู่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในตู้ ตัวที่1ทำงานปุ๊บเราเปิดตู้มา ปุ๊บ ครับผมพอเปิดตู้มาเนี่ย เรามาลองหลอกมันดูว่าถ้าตัวที่1ที่มันทำงานอยู่เมื่อสักครู่นี้นะที่เราเห็นนะผมขึ้นรันเนี่ย เราจะให้มันเกิด overload ขึ้นหรือขัดข้องขึ้น เราจะหลอกมัน พอหลอกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย การเกิด overload นะครับ ของตัวมอเตอร์ตัวที่1เนี่ยมันจะทำให้ ระบบเนี่ยตัดการทำงานทันที พอตัดปุ๊บตัวที่1เมื่อกี้ที่มันทำงานมันจะขึ้น overload เลย คือตัวนี้เนี่ยที่ทำงานอยู่ก่อนหน้าเกิดความร้อนสูงหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเกิด overload หรือขดลวดเริ่มมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เกิดมีปัญหา อะไรไปติดพันใบพัดลูกปืนมีปัญหาอะไรพวกนี้มันจะทำให้กระแสเนี่ยสูงขึ้น ตัด overload ปุ๊บมันจะโยนให้ตัวที่1ตัวที่1 ทำงานอยู่เนี่ยมันจะโยนให้ตัวที่ 2 ถ้าเกิดตัวที่ 2 ขัดข้องจะโยนให้ตัวที่ 1 จะเป็นการสลับแบบนี้ในกรณีฉุกเฉินนะครับผมสลับให้ทันที อันนี้คือข้อดีของ การสลับแบบฉุกเฉินให้ก็คือตัวใดตัวหนึ่งใช้งานอยู่แล้วก็ เสียหรือว่าเกิดโอเวอร์โหลดมันจะโยนให้อีกตัวหนึ่งนะครับสังเกตนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเคลียร์ reset ตัวนี้ดู เมื่อเคลียร์ reset เสร็จปุ๊บ เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ปั๊มตัวที่ 2ทำงาน เราไปทำให้ปั๊มตัวที่2เนี่ยเกิด overload ขึ้น โดยการหลอกมัน จริงๆ ถ้าเกิดว่ามันเกิดจริงๆเนี่ยปัญหาที่มันเกิดจริงๆเนี่ย มันก็จะเกิดจากกระแส ตอนนี้เนี่ยเราหลอกมันว่าตัวที่2เนี่ยเกิด overload เมื่อสักครู่ที่มันทำงาน มันก็จะโยนมาให้ตัวที่1ทำงาน แทนทันที เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย นะผมระบบมันจะสั่งโยนให้เรา แบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีของมันก็คือ ถ้ามันมีปัญหาตอนกลางคืนที่เราไม่ได้อยู่ดูหรือว่าไม่มีใครดูตอนกลางคืนแล้วตื่นเช้ามาไม่มีน้ำ ถ้าเกิดไม่มีระบบสลับตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดตัวนี้มันเสียก็จะหยุดไปเลย แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเสียปุ๊บในระบบของเราเสียปุ๊บโยนให้อีกตัวหนึ่งทำงานก็เราก็ยังมีน้ำใช้ แล้วเราค่อยมาตรวจเช็คอีกทีหนึ่งแบบนี้ อันนี้คือข้อดีของระบบที่เราออกแบบให้สำหรับพวกตึกคอนโดอพาร์ตเมนต์นะผมที่เรา ดีไซน์ให้ก็คือ คนดูแลส่วนมากก็ ไม่ค่อยมา operate หน้าตู้เท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดปัญหาจริงๆ ถึงจะเข้ามาดู เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบมันจะต้องทำงานเองได้ทั้งหมด แล้วก็ save ให้เราได้ทั้งหมดเลยด้วยนะครับมีความปลอดภัยทั้งหมด และคราวนี้สมมุตินะครับผม สมมุติเลยว่าตอนนี้ตัวที่2เนี่ย มันเกิด overload ขึ้น นั่นหมายถึงว่า มันเกิดปัญหาขึ้นแล้ว ตัวที่2ทำงานไม่ได้แล้วทำไงทีนี้ ถ้า น้ำแห้งก็ต้องสั่งให้ปั๊มทำงาน พอน้ำเต็มเป็นยังไง สั่งให้ปั๊มหยุด ครั้งต่อไปเป็นไง มันก็จะทำงานอยู่แค่ตัวที่ไม่มีปัญหานะครับ ตัวที่มันทำงานได้ก็จะทำงานไป ตัวที่มีปัญหามันก็ไม่โยนไปนะผมไม่สลับไปให้ มันก็ทำงานแค่ตัวเดียว แบบนี้ นะครับ ลักษณะแบบนี้เลย เต็มก็จะตัด เช่นเดียวกัน ลองอีกครั้งหนึ่ง reset กลับคืน ให้เป็นสีเขียว มันก็จะโยนไปฝั่งนู้นเลย แล้วก็ ทำงาน แบบนี้ ตัวที่หนึ่งทำงานอยู่เกิด overload ขึ้น เกิด overload ขึ้นปุ๊บ โยนไปให้ตัวที่สองทำงาน ตัวที่สองก็ทำงานได้แค่ตัวเดียว ก็ยังทำงานได้ นะครับผม ระหว่างนั้นตัวที่หนึ่งก็ทำการแก้ไข นะครับ สามารถทำการแก้ไขได้โดย ถอดปั๊มไปซ่อมหรืออะไรพวกนี้เราก็ยังสามารถใช้อีกตัวหนึ่งได้นะครับผมในกรณีนี้นะครับ ถัดมาอีกฟังก์ชันหนึ่งคือถ้าสมมติอีกตัวหนึ่งถูกไปซ่อมเนี่ยเราก็บิด off เอาไว้ เราก็ใช้ auto ตัวเดียว สามารถที่จะทำการ สั่งงาน ตัวที่ยัง ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับ แล้วก็ตัวนี้เอง ถ้าสมมติว่ามีการ มาซ่อมเรียบร้อยนะครับ มากดเคลียร์ reset อะไรต่างๆ เรียบร้อย นะครับ แล้วเราอยากจะ test ด้วยระบบ manual เราบิดมาที่ manual เลยสังเกตนะครับผม ตัวนี้ตัวด้านขวายังเป็น auto ด้วยลูกลอยนะครับ สั่งงานด้วยลูกลอยอยู่เหมือนเดิม แล้วด้านซ้ายตัวนี้ตัวที่1เนี่ยเรายังสามารถที่จะกด manual เข้าไปได้ เบิ้ลคู่เข้าไปเลย อันนี้คือข้อดีของมันก็คือทำงานแบบอิสระต่อกันเลย ก็คือไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันนะครับ ตัวไหนเลือกอะไรก็ทำงานอย่างนั้นไป การทำงานแบบนี้ก็คือเป็นการทดสอบ test ได้เบื้องต้นนะครับผม คือเราสามารถซ่อมปั๊มมาแล้วเนี่ยเราสามารถ test ปั๊มตัวที่2ได้ ว่ามันทำงานได้ปกติไหมอะไรพวกนี้นะครับผม หรือในกรณีน้ำใช้ไม่ทันก็คือปั๊มเนี่ยดูดขึ้นไปแล้วน้ำปล่อยลงมาใช้เนี่ยน้ำมันน้อยนะครับ ไม่ทันใช้ก็คือเราอาจจะเป็นการสั่ง manual ขึ้นไป แต่การสั่ง manual แบบนี้ท่อลูกค้าจะต้องรองรับแรงดันทั้งสองปั๊มได้นะครับ อันนี้คือการสั่ง manual คู่ขึ้นไปเลย ก็คือรีบเติมน้ำขึ้นไปเก็บในถังพักด้านบนให้มากที่สุดหรือเร็วที่สุดนั่นเอง เพื่อให้พอในเรื่องของการใช้งานแบบเร่งด่วนนะครับ แต่เราต้องเดินมาคอย operate เองนะผมก็คือต้องมาเช็คเองนะครับ เพราะว่าในกรณีนี้น้ำอาจจะมีโอกาสล้นได้นั่นเอง เพราะว่าอะไรก็คือตัวนี้ถ้ามันเต็มมันตัดให้ แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็น manual อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอยปิดเองแบบนี้นะครับผม มันต้องรู้วิธีการใช้งานด้วยนะครับ เบื้องต้นของตู้นี้เราดีไซน์เอาไว้หลากหลายรูปแบบให้ง่ายในการใช้งาน แล้วก็หลากหลายนะครับ กรณีฉุกเฉินต่างๆเนี่ยมีให้หมดเลยนะครับ ใช้แบบฉุกเฉินได้นะครับผม ตัวไหนไม่ใช้ใช้ตัวเดียว อยากใช้ตัวเดียวตัวอีกตัวหนึ่งซ่อม เราก็ใช้ตัวเดียวไปนะครับ อีกตัวหนึ่ง off เอาไว้ก็ได้แบบนี้นะผม หรือจะ off ตัวที่2มาใช้ auto ตัวที่1ก็ได้นะครับทำงานเลือกเพียงตัวเดียวก็ได้แบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือฟังก์ชันนะครับผมเราต้องอธิบายแบบละเอียด เพราะว่าบางครั้งนะครับผมคลิปวิดีโอเราต้องส่งให้ลูกค้านะครับ เอาไปดูแล้วก็จะได้ใช้งานถูกต้องนะครับผม คราวนี้นะครับ เปิดมาในตู้นะครับผม ในตู้มีอะไรบ้าง นี่นะครับผมก็คือด้านหน้าตู้เราจะใช้เป็นระบบการเก็บลงรางแบบนี้ เพื่อหาง่ายในการแก้ไขแล้วก็ตรวจสอบนะครับผม หรือจะมีการเพิ่มเติมอะไรภายหลังเนี่ยมันก็ง่ายนะครับ คราวนี้อย่างที่บอกไปด้านบนเนี่ย มันจะเป็นเบรกเกอร์ main นะครับ ซึ่งเบรกเกอร์ main ตัวนี้ของลูกค้าเนี่ยไฟมา3เฟสไม่ได้มาซิงเกิลมา3เฟสเราก็ต้องมีเบรกเกอร์ในการรองรับไฟ3เฟสของลูกค้าเข้ามา เพื่อทำการแยกแล้วก็จ่ายให้กับตัวปั๊มที่เป็น single phase ทั้ง 2 ตัวนี้เลยนะครับ ด้านบนมีอะไรบ้างเบรกเกอร์ main 3เฟส1ตัวเบรกเกอร์ นะ power ของปั๊มตัวที่ 1 และตัวที่ 2 ที่เป็นขนาด 3 แรงม้าระบบ single phase หรือ 220 โวลต์นั่นเอง นะครับ ก็จะมีให้เบรกเกอร์ 2 ตัวนะป้องกันการ short circuit ให้เลย ที่เราใส่เบรกเกอร์ 3 ชุดแบบนี้เพื่ออะไร ของเดิมลูกค้านะผมตู้เก่าลูกค้ามีเบรกเกอร์ตัวเดียวเลย เบรกเกอร์ตัวเดียวไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าเกิดว่าปั๊มตัวใดตัวหนึ่งหรือช็อตหรือมีปัญหาเนี่ยอีกตัวหนึ่งทำงานไม่ได้เลย เพราะว่าเรามีเบรกเกอร์แค่ตัวเดียว แต่ของเรา มีเบรกเกอร์แยกทั้งหมด 3 เฟส 1 ตัวซิงเกิลด้วย ตัวใดตัวหนึ่ง ต้องการถอดไปซ่อมอีกตัวหนึ่งทำงานได้ หรือ short circuit พังไปตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งทำงานได้ นะครับผม อันนี้คือมาตรฐาน แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ control นะครับเบรกเกอร์ control ระบบ control ต่างๆ ภายในตู้นี้ นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว phase protection ต้องป้องกันในเรื่องของ ไฟตกไฟเกิน ไฟขาดเฟส phase loss ต่างๆ ที่เป็นไฟ3เฟสเนี่ย นะครับ มันจะจับแรงดันที่วิ่งเข้ามา ถ้าไฟ เฟสใดเฟสหนึ่งมันหายไปมีปัญหาปุ๊บ มันจะสั่งตัดระบบการทำงานของ ตู้ control ตัวนี้ หรือให้ปั๊มน้ำเนี่ยหยุดการทำงานไปเลยนะครับ ไม่ให้ปั๊มทำงาน เพราะว่า เมื่อปั๊มมันทำงานก็จะทำให้เกิดปัญหา นะครับ แรงดันมันตกหรือมีปัญหาอะไรเนี่ย ก็ให้มันตัดการทำงานไปเลยนะครับผม ถัดมาก็จะมีชุด magnetic แล้ว overload อยู่ด้านล่าง ตัวนี้เป็นตัวในเรื่องของป้องกันกระแสของตัวมอเตอร์นะครับผม มอเตอร์มันจะมีสเปคของเขาอยู่ว่ากินกระแสอยู่ที่กี่แอมป์ต่อตัวนะครับผม เราก็ต้องเซตตามนั้น ถ้าเกิดว่ามันกินผิดปกติผิด ตามจากที่ nameplate ไปหรือว่าวันดีคืนดีมันกินสูงเนี่ยก็สันนิษฐานได้เลยว่ามอเตอร์ของเราเนี่ยขดลวดเริ่มมีปัญหา นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเรามีตู้ control ที่มีระบบป้องกันเนี่ยมันจะ save ให้เราก็คือตัด overload ให้เมื่อสักครู่ที่เรา test ให้ดูแบบนั้นเลย มันร้อนปุ๊บตัดให้เลยนะครับ หรือขดลวดเริ่มช้ำหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมอเตอร์มันออกตัวไม่ได้ติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะขึ้น overload ทันที นะครับมันมีการอั้นโหลดเกินอะไรพวกนี้เนี่ยตัดเลย ถัดมาตัวนี้เป็นตัวรีเลย์ control ในการสั่งสลับระบบนะผมแล้วก็รีเลย์ control ต่างๆ ส่วนเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ที่ใช้ในการ save ระบบของลูกลอยตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดมีการช็อต ด้านลูกลอยตัวนี้ หรืออะไรพวกนี้เนี่ยเบรกเกอร์ตัวนี้จะทิปลง นะครับก็จะมีเบรกเกอร์ safety ให้ด้วยนะครับผมเป็นของ ABB มาตรฐานอิตาลีนะครับผม ด้านบนพวกนี้เนี่ย ก็จะเป็น มาตรฐานญี่ปุ่นบวกอิตาลีเข้าไปนะครับ แล้วก็ มีพวกชไนเดอร์นะครับผม พวกสวิตช์เราใช้ชไนเดอร์หมดนะครับผม เป็นของ มียี่ห้อนะครับ พวกนี้ก็เน้นใช้ในพวกอุตสาหกรรมนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นตัวแปลงอย่างที่เราบอกนะครับ แปลงแรงดันต่ำเอาไปใช้กับลูกลอย เพื่อความปลอดภัยในเรื่องของการใช้งาน นะครับไม่ต้องกลัวไฟรั่วไปดูดอย่างที่บอกนะครับ ถัดมาตัวนี้ก็คือ Input 380 โวลต์นะครับ ไฟการไฟฟ้ามาจ่ายให้กับตัวนี้ก็คือไฟ3เฟสวิ่งเข้ามา จ่าย input เข้ามาตรงนี้ สังเกตนะผมมี line มี neutral มี ground output ต่อไปที่ปั๊มปั๊ม1และปั๊ม2ปั๊ม1ก็จะมี line RN G ส่วนปั๊มที่2ก็เป็น SNG นะผมก็คือ เป็นการเฉลี่ยโหลดแต่ละเฟสออกมาใช้ในงานนั่นเอง คราวนี้ ลูกลอยต่อยังไงนะครับ float switch จะมีคำว่า float switch อยู่ อันแรกคือ low level นะครับ ช่องแรกคือ low level 1 กับ 2 low level แล้วก็ high level นะครับผม มีลูกลอยด้านล่างและด้านบนนั่นเอง low level ก็คือตัวนี้ low level คือ ถังพักที่อยู่ด้านล่าง คอยป้องกันน้ำแห้ง ไม่ให้ปั๊ม run dry ครับ ส่วนตัวบน high level เป็นหน้าที่ในเรื่องของการเติมน้ำขึ้นไปเก็บในถังพัก ถ้าถังพักด้านบนมันแห้ง ก็เติมขึ้นไปเก็บสต็อกอยู่ตลอดแบบนี้ จะใช้ high level ที่อยู่ด้านบนนะครับ โอเคประมาณนี้ที่เราอธิบาย คราวนี้เนี่ยระบบ ด้านบนเราจะ test ให้ดู สมมุติว่าครั้งแรกเรา ตัดระบบออกให้หมดเลยนะครับ สมมติว่า เราทำการจ่ายไฟมาครั้งแรกเนี่ยไฟมันก็จะวิ่งมาที่ตัวนี้ มา3เฟสแต่ละเฟสเลย นะครับผม แบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยหน้าตู้มันก็จะดับแบบนี้ ไม่มีไฟเข้ามา on อะไรก่อนนะครับผม on power เข้าไป on power เข้าไปเลย นะครับ ยังไม่ติดนะครับผม หน้าตู้ก็ยังไม่ติด มันเป็นการแค่ on power เข้าไป เราต้อง on control ไล่ไปนะครับผมหนึ่งเป็นการเช็ค เฟสไปในตัวนะครับผมก็คือ R เนี่ยไฟมาไหมนะครับผม แรงดันโวลต์ยังไม่ได้ โวลต์ยังไม่ได้นะครับผมเฟสที่2เข้าไป มาดูเฟส S เข้าแล้วนะครับผม โวลต์เพิ่มขึ้นมา แต่ยังไม่ถึง 380 ใส่เฟส3เข้าไป เฟส T มาเฟส3มานะครับผม ครบแล้วนะครับ อยู่ที่ 380 โวลต์เนี่ย เราก็ on control ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้น off ตัวนี้ standby เลยก็คือพร้อมใช้งาน แรงดันที่มันตรวจเช็คนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองทดสอบให้ดูในเรื่องของไฟตกไฟเกินมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น อย่าลืม on breaker ตัวนี้ที่เป็นลูกลอยเข้าไปด้วย แค่นั้นเอง คราวนี้ สมมตินะครับผมเป็น auto แบบ full option เลยก็คือ ให้ลูกลอยตัวล่าง ตั้งขึ้น แล้วก็ตัวนี้สั่ง กรณีนี้ ปั๊มตัวที่หนึ่งทำงาน เรามาสังเกต voltage ตัวนี้กัน เราจะ test ตัวนี้กันวันนี้ 380 โวลต์นะผม สังเกตว่า 380 โวลต์นะครับ แล้วก็ให้ดู หลอดหน้าตู้ตัวนี้ไปด้วย สีเขียวนะผม แล้วก็ด้านในอยู่ที่ 380 โวลต์นะครับ เราจะมองยังไงดีแบบนี้เห็นไหมก็คือ สังเกตตัวนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะปรับโวลต์เนี่ยให้มัน over ขึ้นไปกระชากขึ้นไปให้สูงเลย นี่ครับเป็นการตัดการทำงานของตัว ปั๊มออกทันทีนะผมเราเมื่อกี้เรา ปรับแรงดันเพิ่มขึ้นไป ที่วิ่งเข้ามาจ่ายนะครับจากการไฟฟ้าวิ่งเข้ามาเนี่ยเรามีตู้ test อยู่ข้างๆนะครับผม ตัวนี้เมื่อเราจ่ายเข้ามาปุ๊บเป็น over เนี่ยสังเกตนะครับโวลต์มันมาที่ 400 โวลต์เลยเนี่ย อันนี้มันเกินนะครับมันจะขึ้น OV นะผมสังเกต LED ด้านบนสีแดง OV over voltage แรงดันสูงเกิน 380 โวลต์ไปเยอะมากทำให้มอเตอร์เราอาจจะเกิดปัญหาได้ อุปกรณ์ในตู้เราเสียหายได้ นะครับปั๊มเราก็จะพังได้เลย ถ้าเกิดว่าเกิด over นานๆนะครับผม ระบบมันจะตัดการทำงานให้เรา และจะทำงานให้เราเมื่อไหร่ ก็เมื่อแรงดันนะครับผมกลับมาปกติ สังเกตโวลต์แรงดันนะครับผมเราจะปรับลดลงมานะครับ อยู่ที่ 380 โวลต์ เราได้ยินเสียงสับ on เข้าไปนะผมเราไม่ต้องไปกดอะไรมัน มันสับ on เมื่อกี้ปั๊มตัวที่1เนี่ยทำงาน พอมันกลับมาปุ๊บโยนให้ตัวที่ 2ทำงาน สลับไปแล้วก็ทำงานให้เราเองอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเช็คแรงดันให้เรา นะครับผม คราวนี้เมื่อกี้ test ไปก็คือเป็น over voltage คราวนี้เรา test under voltage ปั๊มตัวที่ 2 สังเกตนะผมปั๊มตัวที่ 2ทำงาน แล้วเราก็จะปรับแรงดันนะครับให้มันลดลงก็คือ เป็น under voltage นะครับ ปรับโวลต์ต่ำเลย อยู่ที่ 270 โวลต์เลย พอตกลงไปเยอะนะครับ ตกจาก 380 ไปเยอะเนี่ยมันก็สั่งตัดปั๊มออกทันที สังเกต แล้วมันก็จะขึ้น UV UV ก็คือ under voltage โวลต์มันตก นะครับ มันก็จะสั่งให้ปั๊มเราหยุด และมาดูกัน ถ้าสมมุติว่าในกรณีนี้ แรงดันกลับมาปกติ เราไม่ต้องไปกดอะไรมันนะผม เดี๋ยวเราจะเพิ่มแรงดันเข้าไปนะผม เรามี การ feed แรงดันเพิ่มเข้าไปให้ดูนะครับ เพื่อให้เห็นเด่นชัดนิดนึงนะ พอเข้าไปปุ๊บเป็นไง มันจะสั่งโยน on ให้เราเลย เราไม่ต้องไปกดไปทำอะไรมันนะผม ก็คือมันจะเช็คแรงดันให้เรา แล้วก็สับ on ให้เรา โดยมาดูแรงดันด้านในเป็นไง แรงดันด้านในปกติแล้วนะครับ อยู่ที่ 380 โวลต์ อันนี้คือการป้องกันในเรื่องของไฟกระชากไฟตกไฟเกินสำหรับพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ ต่างจังหวัด หรือจะเป็นในเมืองก็แล้วแต่นะ ถ้าเป็นมอเตอร์ที่ เป็นระบบไฟ 3 เฟสก็ดีนะครับ หรือระบบไฟที่จ่ายเข้ามาเป็น 3 เฟส ควรจะมีระบบตัวนี้เอาไว้นะครับผม มันจะช่วย save อุปกรณ์ให้เราได้ save มอเตอร์ให้เราได้ นะครับ ต้องดีไซน์ตู้ control ให้รองรับระบบพวกนี้นะผม save ให้เรานะครับ เพื่ออายุการใช้งานของตัวปั๊มเราแล้วก็ อุปกรณ์ของเรานะครับ จะได้ใช้งานได้นานๆนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ ก็มารีวิวค่อนข้างจะเยอะนะผม เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ มารีวิววันนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แล้วก็อธิบายแบบละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีการเอาไปติดตั้งที่หน้างาน แล้วก็อาจจะมีการรีวิวลงไปในช่อง YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าหน้างานเป็นยังไง แล้วก็เปลี่ยนจากตู้ไหนเป็นตู้ไหน นะครับ จากตู้เก่าเป็นยังไง เปลี่ยนมาเป็นตู้ใหม่เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงให้อีกทีหนึ่ง นะครับผม ถ้าลูกค้านะครับสนใจเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้เราดีไซน์ตามหน้างานลูกค้าเลย ปั๊มลูกค้าเป็นขนาดเท่าไหร่อยากเปลี่ยนตู้ใหม่ อยากได้ฟังก์ชันแบบนี้หรือว่า ตู้เดิมขัดข้องเนี่ยเราออกแบบให้ได้ใหม่หมดเลยนะผมประมาณนี้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับอยู่ตรงนี้ด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์ แล้วก็เบอร์โทรเว็บไซต์เว็บเพจต่างๆเนี่ยกดเข้าไปได้ นะครับวันเดือนปีที่ผลิตรหัสตู้เนี่ยเรามีให้หมด ตัวนี้สำคัญตรงที่ว่าถ้าใช้งานไปนานๆเกิดขัดข้องมีปัญหาเนี่ยบอกรหัสตู้เรามาเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ตู้ของลูกค้าเนี่ย วงจรเป็นแบบไหนอะไรพวกนี้เนี่ยเราจะ แก้ไขปัญหาให้ได้ นะครับจากทางโทรศัพท์ได้เลยปรึกษาได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมเรา จะเอาคลิปวิดีโอนี้ไปลงไว้ใน YouTube นะครับติดตามเข้าไปดูได้เลยนะครับผมมี ตัวอย่างนะครับผมอีกหลากหลายรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้ control ปั๊มพัดลมอะไรต่างๆเนี่ยมีหมด นะครับผมเป็นระบบ smart control อะไรพวกนี้เราก็ทำนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ รีวิวเพียงเท่านี้นะผมโอเคครับ สวัสดีครับ